ในฐานะที่เป็นกรรมการองค์กรสื่ออยู่ด้วยเป็นยังไงครับ
คือ สื่อจริงๆคนทำสื่อณตอนนี้นะ
ฮะ
คนทำสื่อจริงๆ
ครับ
ผมคิดว่าไม่สะอื้นหรอก
อืม
แอบเอามือปิดปากคนละ
เอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
แต่เจ้าของธุรกิจสื่อสะอื้น
ครับ แต่สื่อก็ตกงานนะ
ก็ตกงานก็ผมคิดว่าคนที่อยู่ในวงการสื่อเนี่ยนะครับที่
ครับ
ทำสื่อจริงๆเนี่ยตอนนี้พอจะตั้งหลักได้แล้ว
ครับ เออ
พอจะตั้งหลักพอจะขยับขยายอะไรได้บ้างแล้ว
ครับ
คือต้องบอกว่าวิกฤตสื่อบ้านเราจริงๆมันไม่ใช่มาตั้งแต่โควิดหรอก
ครับ
มันมาตั้งแต่ตอนที่เขา
ปีห้าเจ็ด
ปีนะฮะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ตอนแจ้งเกิดทีวีดิจิตอลแล้วก็แย่งซื้อคนกันอุตลุดนะฮะ
อ่า ครับ นั่นก็คือเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ครับ
ของเจ้าของสื่อ
อือฮึ
ก็คือธุรกิจสื่อที่กระโจนเข้าสู่ทีวีดิจิตอล
ครับ ครับ
เพราะตอนนั้นทุกคนฝันหมดเลยว่าโอ้ สวรรค์มาแล้ว
อ่า
นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่า มันถูกผูกขาด นะครับอยู่เพียงไม่กี่ช่องนะ
ครับ
ซึ่งเป็นช่องอนาล็อกเดิม
เออ
แต่ตอนนี้เขาก็มองว่าเอ้ยหม้อข้าวหม้อใหม่มาแล้ว
ครับ
ทุกคนก็แย่งซื้อกันใหญ่เลยยังเดินไม่รู้เลยว่าจะต้องลงทุนปักเสาเดินสายอะไรกันเท่าไหร่
เออ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการประเมินกันในเบื้องต้นแหละ
ครับ
เอ้ยนี่มันหายนะนะ
อืม
คนที่ประเมินหายนะจะเป็นจากคนที่ทำสื่อ
ครับ
คือระดับพวกเราจะประเมินกันประเมินเรื่องความพร้อมของเรื่องของอ่าคนที่จะเข้าไปสู่
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ทีวีดิจิตอลเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เราเปลี่ยนจากสื่อสิ่งพิมพ์
เออ
ขยับมาเป็นสื่อวิทยุ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าตอนนั้นเราก็ปรับตัวครั้งใหญ่
อืม
แล้วก็ไอ้คนสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยก็ขึ้นมาทำสื่อวิทยุแต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นในลักษณะที่มันไม่ได้พลิกตัว
ครับ เออ
นะครับเหมือนกับสื่อดิจิตอล
ครับ
พอมันปรับตัวไปเนี่ยสภาพความไม่พร้อมของคนที่ทำสื่อ
เออ
แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ กองเดียวอะแต่ต้องกระจายไปอีกหลายกองไง
อืม ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมถือว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ของเจ้าของธุรกิจสื่อแต่ผลมันกระทบกับคนทำสื่อ
เออ ครับ อืม
ภาษาวิชาการสื่อเขาเรียกอะไร disrupt ใช่ไหม
disrupt เอ
<laughs> disrupt
อถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยี
นะ ไม่ใช่
ฮะ
ผมยืนยันเลยนะว่าไม่ได้ถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยี
เออ
ถูก disrupt ด้วยปัญญาของเจ้าของสื่อที่วิเคราะห์ไม่ออกไอ้ตัวที่บอกว่า
เออ
disrupt โดยเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นตัวอธิบายเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับเจ้าของสื่อ
ครับ
ที่จะไม่ถูกกระทำโดยในส่วนของคนทำสื่อคือถ้ามองดีๆการปรับตัวเนี่ยมันปรับแน่แต่ถ้าเผื่อว่าคนทำสื่อ
อืม ครับ อ่า
นะครับโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจสื่อเนี่ยไม่ ไม่ฮวบฮาบกระโจนเข้าสู่ดิจิตอลเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าระยะเวลาของการปรับตัวเนี่ย
อืม
มันน่าจะไม่ไม่ไม่รุนแรงขนาดนี้
อ่า
แล้วเผลอๆมันจะเป็นทางออกอีกทางนึงด้วยมันจะไปควบคู่กันกันได้ไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็บักโกรกกันอยู่แล้วเจ้าของสื่อ
อืม
ใช่ไหมฮะแม้ว่าจะได้รับการเยียวยาแบบกสทช.เอาสีข้างเข้าถูแล้วก็กระเตงไปด้วยเนี่ย
<laughs> ครับ
มันก็ยังพอกล้อมแก้มแต่พอมาสู่วิกฤต
อ่า
โควิดนี่มันหมดเลยไง
ครับ
เพราะว่าในบริษัทของบริษัทธุรกิจเอกชนเองก็ต้องชะลองบหรือทบทวนงบประชาสัมพันธ์หรือบางองค์กรนี่ตัดเลย
อืม ครับ
ในส่วนของรัฐก็บักโกรก
อ่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย รายได้จากสื่อจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจาก จากการซื้อสื่อสิ่งพิมพ์
อือฮึ
หรือว่าในส่วนของการซื้อเสพข่าวจากดิจิตอลนะ
ครับ
จากในส่วนของ เทคโนโลยีนะ
อือฮึ
ที่เขาเรียกว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์อะ
ครับ
มันมาจากเงินโฆษณา
อืม
ซึ่งมันมาจากหน่วยงานของรัฐเป็นหลักไง
ครับอ่าฮะ
พอหน่วยงานของรัฐตอนนี้หนักกว่าเอกชนไง
อ่าฮะ
คือบางบางที่เนี่ยตัดงบเลย
ครับอืม
มันก็ทำให้เจ้าของธุรกิจสื่อบักโกรกเลย
ครับ
ไอ้ก็นี้ไอ้ไอ้ตอนที่มันดิสรับ ครั้งแรกเนี่ยจากการตัดสินใจผิดพลาดของเจ้าของธุรกิจสื่อเนี่ย
เออ ครับ
คนสื่อเองเนี่ยนะครับ
เออ
ก็ต้องออกก็ออกมาก็พอจะตั้งหลักได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ครับ อือฮึ
เริ่มออกมาเป็นผู้ผลิตเอง
ครับ
เปิดเว็บไซต์ข่าวเปิด
อืม ครับ
วิเคราะห์ข่าวเองโดยใช้อาศัยเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้น
อืม อ่า ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์พัฒนาขึ้นเนี่ยมาเป็นตัวรองรับไง
อืมฮึ อ่าฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า คุณจะเอาผมออกก็ได้
ครับ อ่าฮะ
จ่ายมา
อ่าฮะก็คือก็ก็ก็ว่ากันตามกฎหมายแรงงาน
ค่าชดเชย ก็ว่ากันตามกฎหมายแรงงาน
ครับอ่าฮะ
ผมก็คิดว่าคนทำสื่อในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คนทำสื่อจริงๆนะซึ่งเป็นกลไกการขับเคลื่อนพอจะตั้งหลักได้แล้วจะเห็นช่องทางแล้ว
เออ ครับ อือฮึ
แต่ตอนเนี้ย ไอ้รอบโควิดเนี่ย
เออ
ที่สะอื้นเนี่ยเจ้าของธุรกิจสื่อ
ครับ เอออ๋อคุณสุปันมองว่าเจ้าของธุรกิจสื่อสะอื้นมากกว่าคนทำสื่อ
เจ้าของธุรกิจ สะอื้นมากกว่าคนทำสื่อ
<laughs> ลองฟังพี่ไพศาลพี่ไพศาลเห็นยังไงครับพี่ไพศาลครับ
กับ
ครับ
สื่อ ที่ ในช่วงที่ผ่านมาที่ที่ถือว่าได้รับผลกระทบมากเนี่ยคือสื่อสื่อกลุ่มกระดาษนะ
อ่าฮะ
กลุ่มกระดาษเนี่ยมันทยอยตั้งแต่กลุ่ม ประเภทกิจการเล็กๆแล้วก็มากลางๆล่าสุดนี้ก็ประเภทใหญ่ๆก็ไม่รอด
ครับ อือฮึ อืม
ครับ
สื่อกระดาษนะฮะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้มัน ถามคำถามง่ายๆว่าตอนนี้ใครอ่านหนังสือบ้างใครใครใครอ่านหนังสือพิมพ์บ้าง
อือฮึ อืม ครับ
มันแทบไม่มีนะครับ
เหมือนกับถ้าเกิดจะถามว่าคุณซื้อหนังสือพิมพ์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่โอ้โหนึกกันนานนะผมเองนึกไม่ออกเลยนะครับ
ยากครับ ชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยเขาก็ติดตามข่าวทางโซเชียล
ครับ
ครับ
อย่างวันนี้นะผมผมได้รับไอ้ผมดูข่าวนะที่แผ่นดินไหว
ครับ
ที่จังหวัดเลยนะ
อ่าฮะ
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน
ครับ
อยู่กลางป่าเลย
อืม
บอกว่าตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันรู้สึกบ้านมันสั่นๆ
ครับ
เสร็จแล้วเลยเอาโทรศัพท์มากดดูออกข่าวในโซเชียลบอกว่าแผ่นดินเราไหว
อ๋อ
ผมก็โอ้โห
ครับโอ
อ้ยู่ชายขอบแล้วนะ
อ่า
อ่าฮะ
อยู่อยู่ในชนบทของจังหวัดเลยนะอำเภอศรีสองลักนะ
ครับ อืม
เนี่ยฮะเนี่ยมันมันบอกบอกไม่มีใครรอหนังสือพิมพ์หรอกครับ
ครับเออฮะเออ
นะมันมันก็ไปเป็นไปตามวิถีทาง
ครับ
แล้วก็ เอ่อตอนเนี้ยผมคิดว่าที่มันยังเหลืออยู่กลุ่มที่มันยังสามารถ
อืม
ดำเนินธุรกิจได้นะซึ่งต่อไปก็จะเล็กลงเล็กลงแล้วก็
ครับ อืม
ผมเชื่อวันท้ายที่สุดแล้วมันก็จะแทบจะไม่มีอ่ะ
ครับอ๋อพี่ไพศาลมองว่า
อาจจะเหลือ
ก็ก็ก็คือนับถอยหลังสู่สู่การสูญพันธุ์สำหรับหนังสือพิมพ์รายวันเรื่องหนังสือพิมพ์กระดาษ
สื่อกระดาษนะ อาจจะเหลืออยากจะเหลืออย่างมากก็สักฉบับสองฉบับ
เออฮะ
อ่าเพราะว่ามันจะมีองค์กรประเภทที่เป็นไดโนเสาร์เต่าพันปีอยู่
ครับ <laughs>
ที่เขาต้องอะไรรู้ไหม
บังคับให้ลงประกาศแจ้งความใช่ไหม
เขาต้อง อ่าเขาต้องอาศัยอ่าประกาศทางหน้าสื่อพิมพ์แล้วเขามาตัดข่าวแล้วแปะ
ทางหน้าหนังสือพิมพ์ อ่าฮะ
เพื่อให้ประกอบหลักฐานในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆอ่านะฮะเช่นจะต้องทำเรื่องอะไรยังไงเนี่ยมันต้องมีที่มาแต่ว่าโซเชียลเนี่ยคุณไปตัดแปะเขาไม่ได้ไง
ครับ เออ ครับ เออ ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าสิ่งพิมพ์เนี่ยมันชัดเจนนะเอาวันที่มาปิดไว้เลยว่าเออตอนนี้มันตีพิมพ์วันที่เท่านั้นเท่านี้นะเป็นหลักฐานหรือแม้กระทั่งในทางคดงคดีอะไรเงี้ยทนงทนายอาจต้องใช้
ครับ เออ ครับ อืม อืมครับ
นะประกาศแจ้งความอะไรล่ะ
เออ ครับ
ขอขมงขอขมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
อ่าฮะ คือแต่แต่ประเด็นที่ที่มันเขย่าวงการในวันนี้ก็ก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่หมายเลขหนึ่งของประเทศเนี่ย
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง
เออหมายเลขสองด้วยเนี่ยนะครับ มันมีข่าวออกมาว่าให้พิจารณาจิ้มคนออกครึ่งหนึ่งอันนี้กรณีของหนังสือพิมพ์หมายเลขหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับก็คือทุกโต๊ะทุกหน่วยงานเนี่ยให้จิ้มคนในในในทีมของตัวเองออกครึ่งหนึ่งในขณะที่หนังสือพิมพ์เบอร์สองก็ มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้บริหาร
นี้
ภายใน
ใช่เปลี่ยน
ก็เรียกว่าอาจจะเรียกกันตรงๆก็คือว่าเหมือนกับเป็นศึกสายเลือดของของตระกูลเหตระกูล
ครับ อ่า
เอ่อที่คุณประชาตัดสินใจโยนผ้าแล้วถอยออก
ฮะ
ให้ให้คุณแดงเนี่ย เข้ามาทำหน้าที่แทน
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงข้างในอีกสำหรับหมายเลขสองคือ
อืม
Daily News
คือถ้ามองว่าข่าวเรื่องของการที่จะปรับโครงสร้าง
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ พนักงานบางส่วนเนี่ย
ครับ
นะครับจะต้อง early เนี่ย
อ่าฮะ
เบอร์สองมีมาก่อนหน้านี้
ครับอ๋อเบอร์สองมีมาก่อน
มีเบอร์สองมีมาก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ที่มาแบบมาแรงแซงโค้งตกใจก็คือ
ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งแถวแถววิภาวดี
เออฮะคือไทยรัฐอะพูดกันตรงๆ
นะฮะ ครับ
อ่าฮะ
ก็ก็เลยมาก็อย่างที่พี่ไปสั่ง
เขาน่าจะเขาเขาน่า
ครับ
ครับ
จะมาหลายรอบแล้วนะทำกันหลายรอบแล้วนะ
ฮะ
ครับอ่ะอย่างไทยรัฐ
ครับ
เออ
เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็มีการเขย่าออกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ฮะ
เออเท่าที่
แล้วถ้าปี
ครับ
ผมทราบ
นี้เนี่ยเขย่าออกอีกห้าสิบเท่ากับออกไปหกสิบห้าเลยนะ
ฮะ
เท่ากับเหลือเหลือคนที่ปฏิบัติงานเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของที่เคยมีอยู่นะ
ครับ ฮะ
คือออกไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนะ
คือ ถ้าอย่างพี่ไพศาลว่าเนี่ยล็อตแรกเนี่ยมาจากผลกระทบจากสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
ที่คนเปลี่ยนพฤติกรรมการเสพสื่อไปเสพในโซเชียลหรือไปในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ไง
อืม ครับ ฮะ ครับ
แต่ครั้งเนี้ยมันมาจากโควิด
เออ
ก็คืองบโฆษณามันหายอ่ะ
ครับ
แล้วมันหายแบบน่าตกใจอ่ะเพราะในส่วนของบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ย
เออ
นะครับก็ทบทวน
อืม
เรื่องของงบประมาณในการที่จะโฆษณาในสื่อ
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของงาน หน่วยงานของรัฐเนี่ย
อือฮึ
ก็เรียกว่าแทบจะตัดเลย
อืม
คือถ้าไปมองโครงสร้างของงบโฆษณาจากสื่อจริงๆเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่มันเป็นตลาดกลางกองเงินที่เขาเรียกว่าก้อนเงินตลาดกลางๆเนี่ยมันก็แทบจะเหลือน้อยนะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าผม ที่ผมทราบมาเนี่ยสามปีหลังมาเนี่ย
อือฮึ
นะครับ ในกลุ่มธุรกิจสื่อเนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่า
อือฮึ
ในส่วนของบริษัทเครือข่ายเจ้าสัวที่ใหญ่กลุ่มกลไกเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ
เม็ดเงินโฆษณาส่วนใหญ่จะทุ่มให้กับบริษัทสื่อนอมินีในเครือของตัวเองเป็นหลัก
อะฮะ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะ บริษัทเอกชนต่างๆจะไปซื้อโฆษณาในในสำนักข่าวต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็ซื้อแบบแตะแตะไว้แต่แตะไว้เพื่อเป็นพันธมิตร
อาๆ ๆ ๆเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันอา
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
แต่ไอ้ที่ลงหนักๆเลยเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องก็คือไปลงใน
ในเครือข่ายของตัวเอง
ใน สื่อนอมินีในเครือข่ายของตัวเองหนึ่งเพื่อจะให้อยู่ให้ได้
ครับ อืม
เพื่อจะให้เป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นแนวรบในด้านต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อืม
ในเวลาเจ้าซูว่าอยากจะเขย่าสัมปทานอันไหนก็
ครับ อืม
จัดการไป
ครับ
เนี่ยนะฮะมันมันก็เลย
เออ
พอมันเหลือน้อยมาแล้วเนี่ยไอ้สื่อที่มันไม่ไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นบริษัทนอมินีของกลุ่มเจ้าสัวนี่ก็ลำบาก
ครับ อืม ครับ
ลำบากแล้วยิ่งของหน่วยงานรัฐตัดเข้าไปอีก
เออ ครับ